สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดทางฝั่ง เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้มีการนำเอาแชทหลุด ของนางแตนที่ได้มีการสนทนากัน โดยมีชาวโซเชียลได้สนทนากับแตนว่า ขอบคุณนะคะที่อ่านไลน์ความคิดเห็นจากคนแก่คนหนึ่ง แตนได้ตอบกลับว่า เข้าใจค่ะ แต่ลุงบอกว่าให้ใจเย็นกว่านี้ก่อน เพราะลุงเห็นว่าทนายทำเกินเหตุ ว่าพระอจุดในไร้สดทนายรัชพล เพราะลุงพลฟังหลายรอบแล้ว รู้สึกว่าทนายทำไม่ถูก แต่ลุงเชื่อมั่นในฝีมือทนายเหมือนเดิม ติดที่วันนั้นทนายพูดเกินไป ลุงเลยรอให้ตัวเองใจเย็นก่อน ลุงยังรักและเคารพในตัวทนายตั้มค่ะ หลังจากที่ เอฟ ซี ทนายได้หยิบยกข้อความแชทหลุด ของแตนมา มาแล้วก็ได้มีการโพสต์ข้อความว่า หืม อ๋อ ตกลงโกรธทนาย ต้องรอใจเย็น ทนายทำไม่ถูก ตลกนะแตน ตอนทนายโดนด่าเป็นเดือนเดือน เมียทนายพลอยโดนไปด้วย ไอ้ผัว จังเวน ถุย ตะไร ของแตน บอกทนายต้องหนักแน่น ต้องทนสิ แล้วที่ทำไม ผัวแตนไม่อดทนอดกลั้นบ้างล่ะ ไม่หนักแน่นบ้างล่ะ นั่งไร้ล้อเลียน คิกคัก ใจยังไม่เย็นอีกเหรอ หัวเราะ ล้อทนายกันสนุกสนาน พระสำคัญมาก เพราะไอเดีย จัดกระถินเก้าวัด แล้วเอาใบ อนุโมทนาทานบัตร มาลดหย่อนภาษีให้บริษัทมนโอม มันเจ๋งสุดๆ เงิน เอฟ ซี แต่ลดภาษีบริษัทกู เจ๋งมากใช่ไหมแตน อย่าคิดว่าเขาไม่รู้ทันนะ แต่เขาไม่พูด อีฉันว่าจะหยุด หากถอนตัวอย่างเป็นทางการ สงสัยจะไม่หยุดแล้ว ขุดต่อจนกว่าจะติดคุก ทั้งคู่ดีไหมวะ หมั่นไส้ระวังนะแตน แตนยังมีคดี พาผัวหนีอีกนะคะ สำรวมหน่อยแตน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ฝั่ง เอฟ ซี ทนายก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ต้องขุดกับแมคโครแล้วสองผัวเมียนี้ข้อมูลมันเยอะ เขามีทีมงาน ต้องเอาหมอมาขุด สงสารทนายตั้มที่ไปเสียเวลากับสองผัวเมียนรกคู่นี้ ต้องรอให้ใจเย็นก่อน ฟังดูเหมือน สำคัญตัวเองมากนะ เสียดายน้ำตาตัวเองตอนมันอยู่ในคุก ร้องเพลงลั่นสอพอ จริงๆเลยค่ะ ร้องไห้ตามมัน ซ้ำนอนไม่หลับอีกต่างหาก เสียดาย น้ำตา ขอดขอด เช่นกันเลยค่ะ ก็มีคนคอยประกบไม่ห่าง คอยกรอกหูให้ระแวงทนาย ตามแผนที่คิดกันมานานว่า จะต้องเปลี่ยนทนายให้ได้ จานโชคดี นะ มีลูกศิษย์ที่ทำงานตามคำสั่งได้ผลดีมาก ขาดแต่ยังไม่ตามคนดังเข้าไปล้างตูดในส้วม ให้ด้วย นานัน ตอแหลทั้งผัวทั้งเมีย ฟังเหมือนทนายต้องง้อมึงเนาะ ไอ้ควาย ถ้าทำกิจนิมนต์นั่งสมาธิ เดินจงกรมสวดมนต์อยู่ในวัดตามกิจของสงฆ์ใครจะไปด่าได้ กิจใหม่ไร้ชีวิตดารา อยากถามคุณป้าแตนค่ะ คุณป้าแตนคิดว่าตัวเองใหญ่เลิศเรอ perfect มาจากไหน แฟนคลับแบบหนูนี่ ช็อกมากเลยค่ะไม่คิดว่าจะคิดน้อยแบบนี้ ถ้าเชื่อมั่นในฝีมือทนายจริง ก็คงจะปกป้องทนายไปนานแล้วค่ะ โชคดีนะคะ หมดความศรัทธาจริงๆเขาเชื่อบุญและไสยศาสตร์ ถ้างั้นคดีนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับพระ บุญบุญใสใส นี่แหละ อย่าได้มีใครมาเกี่ยวข้อง ตามหมอปลาเคยสังเกต เราก็เริ่มเชื่อหมอปลาแล้วล่ะ เมื่อก่อนเราคลั่งลุงมากติดตามตลอด พอนานไป แกมีเงินแกเปลี่ยนไป ไม่สนใจคนรอบข้างสักเท่าไหร่ มีคนใหม่ๆเข้ามา เริ่มเยอะเราก็เลิกติดตามกันทั้งบ้าน ไม่น่ารักเลยค่ะ พฤติกรรมเลียนแบบทั้งหมอปลาควงกุญแจคอนโดเอ่ยเลียนแบบการพูดของทนายตั้มเอ่ย แล้วอยากถามผู้ชายคนที่ปั้นอ่ะ ที่ชอบถามว่าทำไมทนายตั้มถึงหล่อ เขาหล่อหรือไม่หล่อก็ไม่เกี่ยวกับคุณ อายุไม่น้อยแล้วยังคิดไม่ได้ อันนั้นเขาก็คุยกันแบบมีนัยยะ หรือ แปลว่า ไอ้ที่ทนายตั้ม ไปสันหน้ามา เขาคิดไปลึกว่าเอาเงิน มาโมหน้าหรือเปล่า เห็นกัดบ่อยมาก ทนายตั้ม ไปโมหน้าตอนไหนคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เราว่าเห็นแวบๆหน้าทนายตั้มเปลี่ยนไปนะคะ ไม่รู้แกไปฉีดโบท็อกมาหรือเปล่าอะไรยังไง ไปฉีดมาจ้าใครก็ไปฉีดได้เข็มเท่าไหร่กัน ขนาดเราแค่แม่บ้านยังไปฉีดไปเสริมมาได้เลย คงคิดว่า เอาเงินจาก เอฟ ซี ชัยพล ไปทำ หาทนายใหม่เลย ทนายตั้มขอถอนตัว ก็ทำถูกแล้ว มันต้องอึดอัดเต็มทนแล้วคนเราถ้าจะทำงานกันได้ต้องเข้าใจกัน และร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ และประการสำคัญต้องพูดความจริง หันไปดูตัวเองบ้าง ก็จะดีนะ อย่ากลางนักเลย ผัวเรียนทนายไม่ใช่หรือ ว่าความให้ตัวเองเถอะ ประหยัด ค่าที่พักด้วย คำโบราณว่า เห็นงูกับเห็นทนาย ให้ตีไข่ก่อน คำทนายไม่มีนะ ไม่เคยได้ยิน เคยได้ยินแต่เห็นงูกับเห็นแคก ก็เพิ่งรู้และได้ยินที่นี่ที่เดียวเท่านั้น คำโบราณไม่มีทนาย มีแต่แขก ทนายตั้มออกจากสองผัวเมียนี่ ก็ดีนะคะ เบื่อกับการกระทำตัว ของคนแบบนี้ เก่งกลางพยองผองขน สู้ๆค่ะทนายทนายทำถูกต้องแล้ว อันนี้ก็คือความคิดเห็น จาก เอฟ ซี ของทีมงานทนายประชาชนนะคะ